สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมองโลกต่างแดนนะคะ วันนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานนะคะ ก็มีกลุ่มเหตุการณ์โจมตีในเขตใจกลางกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานนะคะ ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เป้าหมายก็คือการโจมตีที่ทำเนียบของประธานาธิบดีนะคะ แล้วก็มีการโจมตีในเขตซาสการักนะคะ เมื่อเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็มีการพูดถึงกลุ่มที่ ได้เข้าไปโจมตีในครั้งนี้ว่าเป็นกลุ่มตาลีบันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มนี้เนี่ยก็เคยมีข่าวว่าเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะที่อยู่ในขบวนการของการก่อการร้าย เราจะได้ยินมาตั้งแต่ช่วงเหตุการณ์นายวันวันนะคะที่เกิดขึ้นในสหรัฐที่ตึกแฝดนั้นถล่มนะคะ มีการพูดถึงเรื่องของกลุ่มอัลกออิดะห์นะคะ ซึ่งกลุ่มก่อการร้ายจริงๆปัจจุบันเท่าที่ฟังมาเนี่ยมีหลายกลุ่มมากทีเดียว แต่กลุ่มตาลิบันเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกกล่าวหาเป็นกลุ่มก่อการร้ายแน่นอน แล้วก็ช่วงหลังมานี้มีข่าวว่ามีความพยายามที่จะมีการเจรจาสันติภาพนะคะกับทางสหรัฐอเมริกาด้วย แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยกันออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะว่าจะตกลงเรื่องสันติภาพกันอย่างไร ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อัฟกานิสถานซะก่อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจอยู่เหมือนกัน เรื่องนี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็ย้อนกลับมาดูประวัติของตาลิบันสักนิดหนึ่งว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะจบลงอย่างไร เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เมื่อวิถีแห่งความพอเพียงจะถูกสะท้อนจากปราชญ์ชาวบ้าน
ลุงไก่เข้าใจคำว่าพอดีนะ พอดีก็พอเพียงนะฮะ
ศิลปะมันทำให้เราเรียนรู้กับการสร้างสรรค์นะฮะ
แรงผลักดันจากภายในซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนมีนะ
เมื่อเราล้มสลายแล้วไม่ต้องกลัวเมื่อเรามีพละกำลังมีสองแขนสองมืออยู่แล้วเราสามารถต่อสู้งานทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ครับ
ควรจะภูมิใจภูมิปัญญาและก็วัฒนธรรมของไทยนั้นน่ะมันเป็นสมบัติล้ำค่าที่บรรพบุรุษของเราสร้างสรรค์ไว้
ติดตามชมได้ในรายการตะวันรุ่งทาง RSU Wisdom ที วี
แสงตะวันดวงใหม่ที่จะคอยเอาใหม่ โอ้ยลืมไปหมดเลย
เคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับบ้าน
งานออกแบบสุดทันสมัย
พร้อมงานดีไซน์สุดเก๋
พบกับพวกเรา
ในรายการ
At Home ทุกเช้าวันเสาร์
เก้าโมงเช้า
ทางสถานี
อาร์ เอส ยู Wisdom ทีวี
Wisdom ที วี
กลุ่มต่างๆที่รวมตัวกันแล้วก็มีปฏิบัติการโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายเนี่ยก็เชื่อว่าประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะก็จับตาแล้วก็ป้องกันนะคะเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ในประเทศตัวเองเกิดขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับกลุ่มก่อการร้ายนี่ก็ถือว่าเขามีการดูแลกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นอยู่แล้วนะคะประเด็นของตาลิบันที่อาจจะมีการเจรจาเรื่องของสันติภาพแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานที่มีการเข้าไปจู่โจมในทำเนียบของประธานาธิบดีเนี่ยนะคะเอ่อเป็นอย่างไรวันนี้เราคุยกันนะคะกับรองศาสตราจารย์นฤมิตสอดสุขค่ะผู้อำนวยการหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจีนและอาเซียนในระบบเศรษฐกิจโลกมหาวิทยาลัยรังสิตมาคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ คือก่อนหน้าที่จะเข้ารายการนี้ก็คุยกับอาจารย์มันมีหลายกลุ่มมากนะคะที่เป็นกลุ่มก่อการร้าย
ครับ ครับ
ตอนแรกนี่ไปจำสับสนด้วยซ้ำไป
ครับ
พอพูดถึงบินลาเดนเนี่ยเขาไม่ใช่ตาลิบันถูกไหมคะอาจารย์เขาเป็นอัลกออิดะหรืออัลกออิดะที่เราเรียกกันสมัยก่อนนะคะแต่พูดถึงที่มาแล้วก็ประวัติของตาลิบันสักนิดนึงค่ะอาจารย์อันนี้เป็นกลุ่มที่จะเรียกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ครับ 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 ครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ประวัติที่มาเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับเอ่อ เราคงต้อง เอ่อ วกมาดู เอ่อ ยาวนานนิดหนึ่งนะฮะ ก็คืออันนี้เป็นเกิด เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอัฟกานิสถานนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งประเทศนี้เนี่ยปัจจุบันนี้กล่าวกันว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก บางคน เอ่อ ว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปทำนองนี้
ที่ยากจนที่สุด
ที่ยากจนที่สุดนะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ารายได้ประชากรต่อหัวเนี่ย เอ่อ ประมาณวันละไม่เกิน สอง ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
ครับ อ่า เป็นจำนวนประมาณสอง
ต่อวัน
ในสาม ของประชาชนทั้งประเทศนะฮะแล้ว
สองดอลลาร์
สอง ดอลลาร์
บ้านเราตอนนี้ก็สัก
ประมาณ หกสิบบาท
หกสิบบาท
ครับต่อวันนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ เสร็จแล้วก็ เอ่อ เป็นความยากจนนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ เอ่อ อาชีพเกษตรปลูกข้าวสาลีบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าอันหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นพืชที่ขึ้นหน้าขึ้นตาก็คือฝิ่น ครับก็เป็นพวกยาเสพติดนะฮะ
ฝิ่นค่ะ
ครับประเทศประเทศที่ได้ชื่อเลยว่าค้าขายรายได้ที่ได้จากยาเสพติดเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อืม
ซึ่งนี่ก็เป็นเป็นประเด็นหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเยอะนะฮะ
ค่ะ
ด้วยความยากจนของอัฟกานิสถานเนี่ยฮะก็ทำให้เกิดปัญหาอะไรความไม่มั่นคง ความไม่มีเสถียรภาพอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปไกลๆนิดหนึ่งก็คือว่าประเทศนี้ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากประเทศทั่วโลกทั่วๆไปก็คือว่าอาจจะแรกๆเลยก็เป็นการปกครองโดยเป็นระบบกษัตริย์นะฮะตอนหลังก็เปลี่ยนไปเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ
อืม
ต่อมาก็มีทหารเข้ามารัฐประหารยึดอำนาจ ยึดอำนาจเสร็จก็ปกครองมานับนับสิบปีนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่ ต่อเนื่องมานะฮะก็คือว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือสหภาพโซเวียตเนี่ยตอนช่วงที่ยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะฮะ ได้เข้าไปยึดครองอัฟกานิสถานนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์เวียดนามยุติสงครามเวียดนามยุติตอนนั้นเนี่ยอเมริกาก็ถือว่าเพลี่ยงพล้ำก็
อืม
ลดบทบาทลงไปนะฮะ สหภาพโซเวียตก็เลยผงาดขึ้นมานะฮะแล้วก็ขยายบทบาทเข้ามาแล้วก็เข้าไปโค่นล้มรัฐบาลอัฟกานิสถานนะฮะแล้วก็
อืม
ตั้งรัฐบาลที่ถือหางโซเวียตนะฮะปกครองอยู่นับสิบปีนะฮะต่อมาก็เกิดกระบวนการชาตินิยมของอัฟกานิสถานโค่นล้มรัฐบาล
ค่ะ อืม
ที่ สนับสนุน โซเวียตก็คือพวกกลุ่มมุจาฮิดีน
อืม ค่ะ
นะฮะกลุ่มมุจาฮิดีนก็ขึ้นมาโค่นล้มสำเร็จนะฮะก็อยู่มาได้พักหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะปรากฏว่าสุดท้ายก็ถูกกลุ่มตอลิบานหรือตาลิบันเนี่ยนะฮะโค่นล้มมุจาฮิดีนลงไปนะฮะ
ค่ะ อืม
ตาลิบันนี่ก็คือเป็นพวกเราก็ทราบอยู่แล้วว่าโดยพื้นฐานเนี่ย นับถือศาสนาอิสลามนะชาวอัฟกันเนี่ยประมาณเกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นขบวนการพูดง่ายๆคือเหมือนขบวนการรัฐอิสลามต้องการปกครองโดยให้เน้นหนักเป็นแบบอิสลาม
อืม ตน คือต้องการที่จะดูแลตัวเองปกครองตัวเองอยากจะแบ่งแยกออกมาเป็นกลุ่มของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับ ครับก็คือตั้งรัฐบาลเลยฮะตาลิบันก็สามารถเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
อ่า เคยจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ครับจัดตั้งรัฐบาลได้ฮะ
อืม
ซึ่งก็ปกครองอยู่นานฮะ
อยู่ในอัฟกานิสถาน
ครับอยู่ในอัฟกานิสถาน
บางเขตของอัฟกานิสถาน
เอ่อก็ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่
โอ้ในอัฟกานิสถานเลยเหรอคะ
ครับตาลิบัน ครับในอัฟกานิสถานฮะกลุ่มตาลิบันนี่ถือว่ามีบทบาทสูงมากนะฮะแต่ต่อมาก็ถูกโค่นล้มโดยสหรัฐ
อืม ค่ะ
ตอนหลังเหตุการณ์นายวันวัน
อืม
เพราะว่าพอเกิดก่อการร้ายขึ้นไปบุกสหรัฐใช่ไหมฮะสหรัฐก็พยายามเชื่อมโยงมีอัลเกดาส่วนหนึ่งก็น่าจะโยงกับตาลิบัน
ค่ะ เออพยายามหากลุ่มก่อการร้ายก็ไปจัดการซะ
ครับ ครับก็เลย
ก็ไปเจอกลุ่มนี้
ครับก็เลยไป สามารถโค่นล้มตาลิบันสำเร็จ
อืม
แล้วก็ตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ของตัวเองขึ้นมานะฮะซึ่ง
อืม
นิยมสหรัฐต่อปกครองต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
อืม เพราะฉะนั้นปัจจุบันอัฟกานิสถานก็ปกครองโดย
ฮะ เป็นระบบประชาธิปไตยนะฮะซึ่งก็เป็นระบบซึ่งผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือหางสหรัฐอยู่นะฮะครับ
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเขาเรียกว่าประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม บางส่วนนี้ก็อาจจะไม่พอใจ
เอ่อ
กับการอยู่ภายใต้ที่ต้องมีการถือหางสหรัฐหรืออยู่พวกเดียวกับสหรัฐถูกไหมคะ
ครับ ครับใช่ ใช่ครับก็มีพวกพวกหนึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่พอใจนะฮะ
อ่า ค่ะ
สำหรับผู้นำของอัฟอัฟกา
ตาลิบันอ๋อ
อัฟกานิสถานนะฮะคือ
ค่ะค่ะ
ชื่อฮามิดกาไซใช่ไหมครับ
คาไซค่ะ ค่ะ
คนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ที่จริงว่าไปก็ฝักใฝ่สหรัฐอยู่แล้วนั่นแหละนะฮะ
อืม
แต่พอดีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจะเกี่ยวข้องกับที่ระเบิดใช่ไหมฮะที่ว่าไประเบิดเนี่ยทำไมต้องต้องระเบิดกันตอนนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ อืมอืมอืม
ท้าความไปนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสหรัฐเนี่ยได้เปิดช่องทางเจรจากับพวกตอริบัน ครับ
อ๋อค่ะ
ถามว่าทำไมล่ะก็ในเมื่อสนับสนุนรัฐบาลอยู่ใช่ไหมรัฐบาลก็ปราบ
อืม ในเมื่อรัฐบาลก็ช่วยอยู่อ่า
ครับปราบอยู่แล้วทำไมไปเจรจากับศัตรูของรัฐบาลที่สหรัฐหนุนหลังทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ สหรัฐ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราวิเคราะห์กันเนี่ยก็เป็นไปได้นะว่าเนื่องจากสหรัฐเนี่ยได้วางเป้าหมายไว้ชัดเจนแล้วว่า
อืม
เดือนเมษายนปีหน้านะครับสหรัฐจะถอนทหารรัฐพันธมิตรทั้งหลายที่เข้าไป
ค่ะ ออกจากอัฟกานิสถานค่ะ
ครับจะออกจากอัฟกานิสถานนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าสหรัฐคงประเมินดูแล้วว่า
ค่ะ อืม
ถ้าปล่อยให้การเป็นไปอย่างนี้ต่อไปนะครับ
อืม
อาจจะไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าฝ่ายตอริบันนี้ยังมีความเข้มแข็งยังมีการเคลื่อนไหว
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวธรรมดาร่วมมือกับปากีสถานด้วยนะฮะมีกองกำลังของปากีสถานแล้วก็เป็นต่อเนื่องกันหลบไปหลบมาตามชายแดนอะไรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นการก่อการร้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปราบปรามกันง่ายๆโดยเฉพาะภูมิประเทศของอัฟกานิสถานเนี่ยมีทั้งภูเขาที่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะหลบซ่อนได้ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ทะเลทรายอะไรหมด ค่ะ ค่ะ
ได้ง่ายมากนะฮะกว่าจะไปจับตัว
ค่ะ
อะไรของบินลาเดนได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยทำให้สหรัฐเข้าใจว่าคงจะหาช่องทางคงคงไม่ใช่ว่าใช้ช่องทางเดียวใช่ไหมครับคงต้องหาหลายช่องทาง
บินลาเดน ตอนนั้นอืม อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทางออกทางหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุยกับตอริบันรู้เรื่องเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีอะไรทางออกดีๆขึ้นก็เป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าย้อนไปนิดหนึ่งนะครับกรณีที่สหรัฐเคยออกจากสงครามเวียดนามเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งอเมริกาก็ต้องไปหาทางเจรจากับผู้ที่มีบทบาทต่อกระบวนการก่อการร้ายหรือกระบวนการต่อต้านรัฐบาล
อืม ค่ะ คือเรียกว่าไม่คุยผ่าน
ครับ ครับ
คุยเจ้าตัวเลย
หาต้องหาทางเข้าถึงให้ได้
อันนี้จะได้เข้าใจกันมากกว่า
ใช่ฮะอย่างนั้นก็ไปคุยกับรัสเซียไปคุยกับจีนคุยกับเวียดนามก็คุย
อ่า ก็ต้องคุยกับเจ้าตัวเลยอ่า
ครับต้องคุยทุกฝ่ายแล้วก็มาประเมินมาชั่งน้ำหนักมาหาทางเลือกทางออก
ค่ะ อืม
อ่าเรียกว่ามี scenario ก็ต้องดูนะฮะ
ค่ะ
แนวที่หนึ่งที่สองที่สามแนวไหนน่าจะสำเร็จได้มากที่สุด ดีที่สุดเป็นประโยชน์มากที่สุดอะไรทำนองนี้ฮะครับ
อืมอืมค่ะแต่ยังไม่ทันได้คุยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ใช่ไหมคะตาลิบันกับอเมริกายังไม่ได้เจรจาสันติภาพกัน
ก็คือครับ ครับก็คือตั้งตัวแทนของอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่ามีกระบวนการเกิดขึ้นแล้ว
ครับปรากฏว่าก่อนหน้าหลังจากตั้งได้วันเดียวก็ตูมเลย
ค่ะ เออเพราะอะไรคะอาจารย์คือคือทำไมกลุ่มตาลิบันจนต้องเข้าไปโจมตีในทำเนียบของประธานาธิบดีด้วย
ครับ ครับ ครับเเหตุผลก็เป็นเพราะว่าตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยได้ออกมา
อืม
แสดงความเห็นนะฮะพูดจาชัดเจนเลยว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสหรัฐครั้งนี้
ค่ะ อ๋อ
ครับ
นี่เปลี่ยนคู่ศัตรูคู่มิตรอะไรกันกลับข้างกันไปมา
ครับก็คือจริงๆอ่ะก็คงไม่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลปัจจุบันของอัฟกานิสถาน
ค่ะ
เลิกลาไม่คบหาสหรัฐแล้วอะไรทำนองนั้นนะฮะแต่ว่าสหรัฐ
อืมอืม แต่แค่แต่แค่ร
ครับแค่
ัฐบาลเนี่ยไม่เห็นด้วยนะ
ครับไม่เห็นด้วยครับเพราะว่า
คือคุยผ่านฉันอยู่ดีๆเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการได้ทำไมถึงต้องไปเจรจากันเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ ครับใช่ ครับ ครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะวิเคราะห์ได้อย่างนี้ครับว่าทำไมสหรัฐถึงเหมือนกับมาเปลี่ยนท่าทีหรืออะไรมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะถ้าเป็นสมัยจอร์จ
อืม ค่ะ อืม
ดับเบิลยู บุชเนี่ยไม่เกิดแน่นอนเรื่องแบบนี้
อืม
นะฮะก็คือถล่ม <laughs> ถล่มตาลิบันลูกเดียวใช่ไหมครับแต่เที่ยวนี้เนี่ยก็คงทราบกันอยู่แล้วว่า
อืม ค่ะ
มันเป็นการเปลี่ยนทิศทางนโยบายของหรือปรับไม่อาจใช้คำว่าเปลี่ยนของโอบามาใช่ไหมครับว่าเพื่อที่จะอะไรอะลดงบประมาณการการจ่าย
ของโอบามา อ่า
<laughs> ใช้จ่ายทางทหารเพื่อจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
เอองั้นคุยงั้นคุยดีๆกันก็ได้
ครับใช่เพราะฉะนั้นโอบามาก็จะเลือกทางที่ออกไปในทางสันติวิธีมากขึ้น
อืม
ทางที่จะเลิกลากันไปด้วยดีมากกว่าที่จะแบบเอาชนะแพ้กันไปข้างหนึ่งซึ่ง
อืม
สหรัฐก็ได้ประเมินแล้วว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อืม
ความจริงเรื่องนี้นะฮะถ้าเราวิเคราะห์เป็นภาพโดยภาพรวมเนี่ย
อืม
มันเป็นสัจธรรมด้วยซ้ำไปนะฮะทั่วโลกมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาก็คือว่าเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าต่างประเทศหรือมหาอำนาจเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น
อืม ค่ะ
เข้าไป ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลุกล้ำอธิปไตยหรือส่งทหารเข้าไปหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่แพ้ทุกทีนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเช่นกรณีอเมริกาในเวียดนาม
อืม อืม
กรณีรัสเซียในอัฟกานิสถานคราวก่อน
อืม อืม
คราวนี้อเมริกาก็ยังไม่จดจำบทเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปในอิรักดูเหมือนจะสำเร็จใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม
ในเนี่ยฮะอัฟกานิสถานเนี่ยกำลังเป็นรายต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ประเด็นนี้ก็มันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างในสื่อที่มีการวิเคราะห์กันเนี่ยก็มองว่าหลังจากที่พอคุยกันว่าจะเจรจากันไม่กี่ชั่วโมงตาลิบันก็ไปยิงจรวดถล่มฐานทัพอากาศบากรัมฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐในอัฟกานิสถาน
ครับ
ซึ่งก็คือจุดนี้แหละที่มีผู้เสียชีวิตสี่คนด้วยกันนะคะ
ครับ ฮะ
ซึ่งก็ใกล้กับทำเนียบของประธานาธิบดีนะคะ
ฮะ
ซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันว่า อาจจะเป็นการชี้ว่าตาลิบันเนี่ยยังมีความขัดแย้งไม่เป็นเอกภาพ มีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนและต่อต้านการเจรจานะคะ
ครับ ครับครับ
ส่วนอย่างที่อาจารย์บอกก็คือประธานาธิบดีคาไซเนี่ยก็ฉุน
ฮะ
ที่ถูกสหรัฐข้ามหัว
ครับ
แย่งชิงบทบาทในการเจรจาครั้งนี้
ครับ
ถึงกับสั่งระงับการเจรจากับสหรัฐเรื่องการคงฐานไว้ในอัฟกานิสถานหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็ยังจะขู่คว่ำบาตรการเจรจาที่โดฮา
ฮะ
เพราะว่าสำนักงานตาลิบันที่นั่นชักธงตาลิบันแล้วก็ติดป้ายชื่อว่าสำนักงานว่าสำนักงานทางการเมืองรัฐอิสลามเอมิเรตแห่งอัฟกานิสถาน
ครับ
ซึ่งเป็นรัฐบาลเดิมของตาลิบันก่อนที่จะถูกโค่นล้ม
ครับใช่ครับ
นะคะเหมือนให้ขี่เหมือนกับให้ให้อ่ะให้เครดิตนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ว่า <laughs> ตั้งรัฐบาล ครับรู้สึกอยู่ที่กาตาร์อะไรยังไงเนี่ยนะฮะตั้งสำนักงานขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้เพราะสหรัฐไฟเขียวหรือว่าจริงๆก็ทำไปเองอะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอเท้าความนิดนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ที่ได้พูดถึงนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในอัฟกานิสถานก็ไม่ได้มีเอกภาพ
อืม
มันมีหลายกลุ่มฮะมีหลายกลุ่มมาก
อืม จริงๆจะไปเจรจาเลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องมาถล่ม
เพราะเพราะว่าอย่างที่ว่ามันไม่ได้มีเอกภาพของกระบวนการต่อต้านรัฐบาลทั้งหมดนะฮะถ้าเปรียบเทียบนิดนึงก็คือว่าอย่างกรณีภาคใต้ของเราเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกันนะครับไปคุยกับเจ้านี้แต่เจ้าอื่นบอกไม่ได้เอาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ ใช่เออมีหลายกลุ่ม
ครับ
นะคะอ่ะ
ก็มีนะฮะอย่างกลุ่มภายในเนี่ยอันนี้พูดแบบภาพกว้างๆแล้วกันนะฮะกลุ่มภายในก็จะมีกลุ่มตาลิบันเก่าคือพวกที่ถูกโค่นไปตั้งแต่สมัยสมัย
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะช่วงนั้นนะฮะช่วงสงครามในวันวัน
ค่ะ อืม
ก็อันนี้ก็ยังมีอิทธิพลอยู่นะฮะพวกนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็พูดง่ายว่าก็อยากจะกลับมานะฮะ
อ่าเดี๋ยวมาต่อได้ไหมคะอาจารย์นะคะอ่ามีหลายกลุ่มทิ้งไว้ก่อนว่ามีหลายกลุ่มแล้วหนึ่งในนั้นมีกลุ่มตาลิบันเก่าที่โดนโค่นล้มไปแล้วแต่ยังมีบทบาทอยู่บ้างเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครับได้ครับ ครับใช่ ครับ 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 ฮะ
อัปเดตข่าวสารและเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาร่วมโฟกัสกับประเด็นไอทีที่น่าสนใจ ในรายการ ไอ ที คลิก คลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณ
Five, four, three, two, one.
กับผมอ้ำรัฐศาสตร์ครับ
กลับมาช่วงสุดท้ายของมองโลกต่างแดนนะคะอยู่กับอาจารย์นฤมิตนะคะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มตาลิบันนะคะกับอัฟกานิสถานแล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะก็ถือว่าเป็นคู่เขาเรียกว่าอะไรนะคู่บาดหมางกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะมีประเด็นกันอยู่เรื่องของการปราบปรามการก่อการร้ายทีนี้อย่างที่เราเท้าความไปก็คือว่าจะมีการเปิดฉากการเจรจากันเกิดขึ้นยังไม่ทันได้เจรจาก็มีตุ้มตามเกิดขึ้นซะก่อนในอัฟกานิสถานนะคะซึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์ก็วิเคราะห์ว่าจริงๆอาจจะมีกลุ่มตาลิบันบางกลุ่มก็ได้ที่
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ไม่เห็นด้วย
ครับ
มีทั้งกลุ่มสนับสนุนการเจรจา แล้วก็กลุ่มที่ไม่สนับสนุนการเจรจา
ครับ
ไปก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ
กลุ่มที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่เริ่มต้นที่ตาลิบันเก่า
ครับ
อันนี้ก็คือโดนโค่นล้มไปแล้วใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันอาจารย์บอกว่ายังมีบทบาทอยู่อ่าแล้วมีอีกกลุ่มอื่นๆอีกไหมคะ
ครับใช่ครับ ครับยังมีบทบาทอยู่ครับใช่ ครับก็มีกลุ่มตาลิบันใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
<coughs> มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับอัลไกดา ครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบมีบทบาทสูงอยู่ในขณะนี้นะฮะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ยังมีกลุ่มอดีตนายก ซึ่งเคยเป็นนายกสองครั้งที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐ
อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็ก็เป็นสามกลุ่มหลักๆที่เป็นกลุ่มในประเทศนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังไปสัมพันธ์กับกลุ่มนอกประเทศอีกนะฮะโดยเฉพาะยิ่งก็คือพวกกลุ่มที่อยู่ในอัฟปากีสถาน
ค่ะ อืม เชื่อมกับปากีสถานด้วย
สองประเทศนี้ ครับเชื่อมต่อกันเลยนะฮะสหรัฐ
ค่ะ
ตระหนักในช่วงหลังว่าการจะจัดการปัญหาอัฟกานิสถานโดดๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีความโยงใยใกล้ชิดกับปากีสถานอย่างมากๆเลยนะฮะจะต้องดูสองประเทศเนี่ยคู่ขนานกันไปนะฮะส่วนกลุ่มภายนอกก็คืออย่างที่ว่าไปแล้วก็คือกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในปากีสถานนะฮะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็เป็นกระบวนการลักษณะ ทำการก่อการร้ายอย่างที่ว่า
อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มอัลไกดาด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นอัลไกดาของปากีสถานนะฮะที่ให้ความร่วมมือนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มตาลิบันเองนะฮะซึ่งก็มีเป็นกลุ่มที่มีการปฏิบัติการ อยู่ระหว่าง อย่างที่ว่าอัฟกานิสถานกับ
ปากีสถานค่ะ
ปากีสถานเนี่ยนะฮะแล้วกลุ่มนี้เนี่ยต้องการที่จะ สถาปนาระบบรัฐอิสลาม
อืม
ขึ้นมาเต็มๆเลย
อันนี้ hardcore
ครับ hardcore ครับเนี่ยปนๆกันอยู่แบบนี้ฮะทั้งในทั้งนอกเพราะฉะนั้นการจัดการปัญหานี้ไม่ใช่ง่ายฮะ
อืม อืม อืม
ครับ
คือที่ผ่านมาที่อาจารย์บอกว่าเขาก็พยายามที่จะปราบเรื่องการก่อการร้าย เขาก็ได้ปราบกลุ่ม พวกนี้อยู่แล้วแต่ไม่หมดถูกไหมคะ
ครับ
ก็คือยังมีสมาชิกมี
ฮะ
ความเคลื่อนไหว
ฮะ
มีอิทธิพลอยู่ในประเทศ
ครับ ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะอย่างที่ว่าว่าขอเทียบในอดีตทำไมอเมริกาแพ้สงครามเวียดนาม
อืม
ทำไมโซเวียตแพ้สงคราม ในอัฟกานิสถาน
ค่ะ
นะฮะเพราะอะไรเพราะว่ากำลังสู้อยู่กับคนของประเทศนั้นซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาก็จะต้องมีอุดมการณ์ถูกไหมครับปกติอุดมการณ์เนี่ยบางทีมันก็มักจะคู่กันอันหนึ่งที่เป็นอุดมการณ์รากฐานเลยเนี่ยทั่วโลกจะมีแน่นอนเลยคืออุดมการณ์ชาตินิยม
อืม ค่ะ
นะฮะหรืออาจจะเป็นเชื้อชาตินิยมก็ได้นะฮะหรืออีกอันหนึ่งคือว่าเป็นอุดมการณ์เชิงการเมือง
อืม
กรณีเวียดนามก็คืออุดมการณ์คอมมิวนิสต์
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งคู่ขนานกันระหว่างคอมมิวนิสต์กับชาตินิยม ให้รักชาติด้วยแล้วก็รักอุดมการณ์ที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมอะไรตามความเชื่อ
อืม
กรณีของอัฟกานิสถานก็เป็นการคู่ขนานกันระหว่างอุดมการณ์ชาตินิยมกับกับอุดมการณ์อิสลาม
อืม
นิยม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพลัง
อืม อืม
พลังที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวต่อสู้แล้วคิดว่าชอบธรรมที่จะขับไล่สหรัฐออกไปจากการที่เป็นต่างชาติมหาอำนาจแล้วเข้ามาแทรกแซง
อืม ค่ะ
เรื่องภายในครับ
ค่ะ ก่อนที่เข้าใจว่าน่าก่อนจะมีเหตุการณ์ที่มีการพยายามที่จะยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนตัวนักโทษด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับ ฮะ
ก็ คือทาง
ที่กัวตานาโมใช่ไหมฮะฮะฮะ
ใช่ค่ะ คือทางอัฟกานิสเอ่อทางตาลิบันเนี่ยก็บอกว่าอยากจะมีการปล่อยตัวสิบเอกโบวี
ฮะ
เบิร์กดาวนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นทหารอเมริกันถูกจับตัวตั้งแต่ปี สองพันเก้าแต่ขอแลกนะคะ
ครับ
ปล่อยคนนี้เพื่อแลกกับเจ้าหน้าที่ชั้นปฏิบัติการระดับสูงของกลุ่ม ห้า คน
ฮะ
ซึ่ง ห้า คนนี้เนี่ยถูกขังอยู่ในเรือนจำในอ่าวกวนตานาโม
ครับ
นะคะ
ฮะ
อาจารย์ดูแล้วยังไงคะ คือยังอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแลกกันแต่เป็นข้อเสนอที่ตาลิบัน
ครับอย่าง ข้อข้อแลกเปลี่ยนครับ
เสนอมา
ฮะ
คือมีความสำคัญยังไงคะ คือ ห้า คนนั้นคือใครแล้วก็ ยังไงคะ
เออก็เป็นระดับนำนะฮะของตาลิบันซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าอเมริกาคงคิดหนักแหละคงคงคงไม่ยอมง่ายๆนะฮะ
อันนี้จับได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนไหนคะอาจารย์ ห้า คนนี้
เอ่อก็คงคงเป็นระยะระยะมานะฮะเข้าใจว่าแต่ว่าระยะเวลาที่แน่นอนก็ไม่ไม่ทราบแน่ชัดนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายต่างเสนอเงื่อนไขซึ่งดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างจะรับไม่ได้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ของตาลิบันบอกว่าให้ปล่อยนักโทษอุกฉกรรจ์ออกมานะฮะขณะเดียวกันให้สหรัฐถอนทหารไปให้หมด
ค่ะ
ให้สหรัฐยุติปฏิบัติการทางทหารออกลงไปนะฮะแล้วจึงค่อย
อืม ค่ะ
ที่จะมาให้ตาลิบันยุติความเคลื่อนไหวหรืออะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม อืม
ซึ่งซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ สหรัฐรู้ดีนะฮะว่าถ้าขืนทำอย่างนั้นมันก็คือเป็นไปไม่ได้ในแง่ที่ว่าไม่ใช่เสียหน้าธรรมดา มันเป็นเรื่องของการเสียคะแนนเสียงเสียอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ซึ่งสหรัฐคงไม่ทำอย่างนั้นนะฮะแต่สิ่งที่สหรัฐพยายามทำก็คือว่าจะทำยังไงที่จะชะลอให้รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการสนับสนุนให้ผ่านการเลือกตั้งอะไรก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ให้เข้ามาแล้วบริหารประเทศให้เกิดเสถียรภาพให้ค่อนๆเข้ารูปเข้ารอยให้เกิดความนิ่งอะไรขึ้นมาตามลำดับถ้าเป็นตรงนั้นได้เนี่ยสหรัฐก็จะถอนถอนตัวออกไปได้อย่างเรียบร้อยนะครับว่าได้อันนี้ขอโยงไปถึงกรณีเวียดนามที่เรามีศัพท์อยู่คำหนึ่งคำว่า
ค่ะ
Vietnamization
เวียดละไม เวียดละไม
คือเติม ization เข้าไปหลังชื่อประเทศนะฮะ
อ่าค่ะ
ก็ถ้า ization แปลว่าการทำให้เป็นนะฮะอันนั้นแปลว่าการทำให้เป็นเวียดนามหมายความว่าไงก็คือว่าสหรัฐถอนตัวออกไปแล้วปล่อยให้เป็นภาระของรัฐบาลเวียดนามที่ดูแลจัดการเอง
อืม ค่ะ
พูดง่ายถ้าแพ้ก็แพ้ในนามของรัฐเวียดนามไม่ใช่สหรัฐ
อืม
นะฮะ กรณีของสหรัฐเที่ยวนี้ก็คงพยายามจะทำอย่างนั้นอาจจะเรียกว่าอะไรแต่ก่อนของกรณีกรณีอิรักเราก็อาจจะบอก Iraqization อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็
อืม
ก็เติม ization เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นสหรัฐกำลังจะทำแนวนี้ฮะก็คือว่าจะผลักภารกิจนั้นให้รัฐบาลพลเรือนรับหน้าไป
อืม อืม อืม
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยอเมริกาก็อาจจะต้องถอนตัวกลับไป
อืม
แต่อเมริกาก็ต้องประเมินด้วยเหมือนกันว่าถ้าถอนไปจริงๆแล้วถูกตาลิบันฮุบนะฮะถูกฝ่ายนี้ฮุบขึ้นมาเนี่ยอเมริกาอเมริกาก็จะเสียศูนย์เลยเพราะว่าในย่านแถบนี้บทบาทอเมริกาก็จะต้องลดลงไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ไม่จบอืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการ
ก็ต้องหาวิธีการนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าภาพตอนนี้ออกมาเนี่ยแสดงว่ารัฐบาลอเมริกันคงไม่เชื่อ
อืม
น้ำยาของรัฐบาลปัจจุบันเท่าเท่าไหร่นักนะฮะจึงต้องหาทางไปเจรจากับตาลิบันโดยตรง
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์ดูแล้วเนี่ยสถานการณ์คือจะได้มีการเจรจาสันติภาพกันไหมคะ เพราะว่าฮึมฮึมกันแล้วก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
ฮะ ครับ
บางคนมองว่านี่เป็นการดูเชิง
ครับ
หรืออยากได้สันติภาพจริงๆแค่หยั่งเชิงกันหรือเปล่า
ฮะ ครับเอ่อตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูปัจจัยจากสหรัฐนะฮะสหรัฐคงไม่สามารถจะฟื้นตัว <laughs> โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจได้ในเร็ววันนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วลดงบประมาณ
ค่ะ
ทางด้านกลาโหมก็ต้องนับสิบปีอะไรทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายนี้เนี่ย โดยเฉพาะในช่วงที่โอบามายังเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยคงเป็นนโยบายที่คงดำเนินการต่อเนื่องนะฮะ
อืม
คือต้องพยายาม soft landing
ค่ะ
ครับหาทางลงนะฮะให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอกาสของโอบามาก็พอมีอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วล่ะใช่ไหมครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไปจับมือกับรัฐบาลอยู่อ้าวก็ไหนว่าฝากผีฝากไข้ไว้ให้รัฐบาลช่วยดูแลใช่ไหมครับตอนนี้มันเหมือนกับว่าอ่ะเอาใจเป็นอื่น
อืม
<laughs> ออกใจออกห่างเพื่อจะไปอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
รัฐบาลพลเรือนชุดนี้คงทำใจลำบากเหมือนกัน
อืมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคงอีกยาวนะกว่าที่เรื่องนี้จะจบลง
ครับฮะ
แต่เขาจะถอน
ฮะ
ยังยืนยันจะถอนทหารออกไหมคะ
เอ่อครับอันนี้ไม่ใช่กรณีสหรัฐอย่างเดียวนะรวมทั้งพันธมิตรทั้งหมดด้วย
ค่ะ อืม เป็นเป้าหมายอยู่แล้วค่ะ
พวกนาโต้ครับนาโต้นะฮะตอนนี้สหรัฐได้พยายามดึงรัฐบาลปากีสถานปัจจุบันเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรนอกนาโต้กับสหรัฐครับเพราะหวังว่ายังไงไงก็จะได้ผูกมิตรกันต่อไปยาวๆนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งขณะเดียวกันก็ทางถ้าเทียบกันนะฮะผมเข้าใจว่าพันธมิตรโดยเฉพาะยิ่งปีกนาโต้เนี่ยคงอาจจะอยากออกมากกว่าสหรัฐ
อืม
นะเพราะว่าเขาเองตอนนี้ อี ยู ก็แย่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ขณะที่ขณะที่อเมริกาก็ก็ก็ต้องเป็นเรื่องที่ก็ต้องตัดสินใจนะฮะ
อืม
ผมเชื่อว่ากระบวนการนี้คงใช้เวลาอีกพอสมควรกว่าจะครบระยะเวลาที่ว่านะฮะ
อืม
ซึ่งก็กระชั้นเข้ามาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอเมริกาคงต้องเร่งมือ
ค่ะ อืม
ในการที่จะคุยกับตาลิบันเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าก่อนที่จะมีการถอนทหารเพื่อให้เกิดความมั่นใจก็ต้องคุยกับคู่อริหรือว่าคู่ศัตรู
ครับ ครับ ครับ
นะคะว่าจริงๆแล้วมันจะมีหาทางในการที่จะไม่ให้มา
ฮะ
ปองร้ายต่อกันได้ยังไงกันบ้างก็เรียกว่าเป็นการเจรจาสันติภาพ
ครับ
แต่ครั้งนี้ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องตามดูกันต่อนะคะ
ครับ
ปิดท้ายสั้นๆค่ะอาจารย์ คือมีเหตุการณ์ที่กลุ่มตาลิบันเนี่ยไปสังหารโหดนักปีนเขาชาวต่างชาติแล้วก็มีไกด์ท้องถิ่นรวมกันประมาณสิบศพอ้างว่าแก้แค้นที่สหรัฐทิ้งโดรนถล่มเมื่อเดือนก่อน
ครับ ครับ
นะคะ
ฮะ
ก็ ดูแล้วสิบศพนี่ก็มีทั้งชาวปากีสถานนะยูเครน
ครับ
สโลวาเกีย จีน ลิทัวเนีย เนปาล แล้วก็จีนอเมริกัน
ครับ
นะคะ ก็เขาบอกว่ากลุ่มกองกำลังตาลิบัน สิบห้า นาย แต่งกายเป็นฐานลาดตระเวนในพื้นที่ แล้วก็บุกลักพาตัวมัคคุเทศก์ท้องถิ่นสองคนนะคะ แล้วก็ลงมือสังหารทีละคน ส่วนอีกหนึ่งคนที่เหลือก็ถูกกักตัวไว้สอบปากคำ แล้วก็จัดการกับเหล่านักปีนเขาชาวต่างชาติเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยังไงคะอาจารย์
ครับ เออบางครั้ง
ทิ้งโดรนถล่มเมื่อเดือนก่อน
ครับบางครั้งเนี่ยปฏิบัติการเหล่านี้บางครั้งก็เป็นเรื่องที่อาจจะนอกเหนือการควบคุมเหมือนกันอย่างที่ว่าไปแล้วว่ามีหลายกลุ่มหลายฝ่ายครับใช่อาจจะมีการแสดง
เหมือนก่อกวนอย่างเงี้ยเหรอคะ อ่า
อะไรศักยภาพอะไรเงี้ยนะฮะให้เห็นว่ายังมีอิทธิพลอยู่นะหรืออะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อย่างที่พูดไปแล้วว่าละเอียดอ่อนมากนะฮะการจะเอาชนะแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยเป็นเรื่องแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืมก็คงจะแบบก่อกวนกันไป
นะฮะ ครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดเนี่ย
อืม
โดยหลักการเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะว่าเป็นสากลก็ได้ก็คือต้องยึดหลักที่เรียกว่าพบกันครึ่งทาง
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมครับก็คือว่า
คือต่างฝ่ายต่างเรียกร้องให้ตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยก็ต้องยอมต้องยอมอืม
ครับ ครับ ครับก็ต้องต่อรองกันไปครับต้องต่อรองกันไปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
คงต้องเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังมากๆเลยนะฮะเป็นเรื่องที่ปล่อยไว้ไม่ได้นะฮะเป็นเรื่องที่เสียงบประมาณเสียเงินเสียอะไรต่างๆทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะนะคะฟังอาจารย์แล้วก็นึกถึงเรื่องของความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกันที่รัฐบาลเราก็พยายามที่จะเจรจานะคะก็เพื่อต้องการให้เกิดสันติภาพแต่อย่างในเคสของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับหลายกลุ่มเหลือเกินนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่เฉพาะ
ครับ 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 ใช่
อัฟกานิสถานอย่างเดียวยังเชื่อมกับอีกหลายๆประเทศด้วยเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็คงไม่ง่ายเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นฤมิตนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ฮะ ครับ ฮะ ครับสวัสดีครับครับ
หมดเวลาสำหรับมองโลกต่างแดนนะคะเรากลับมาวิเคราะห์กันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ